สวัสดีครับผมชื่อแมนครับ เป็นลูกค้าของ Pichayamongkol นะครับ ก็แรกเริ่มเนี่ยได้รู้จักพอดีเปิดไปเจอใน Facebook ครับ ตอนนั้นเรากำลังหาบริษัทที่รับสร้างบ้านอยู่ครับ บ้านหลังแรกจริงๆก่อนที่มาอยู่บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่เราไปซื้อกันเองครับ แล้วก็อยากให้ลูกๆเนี่ยได้มีความทรงจำที่ดีที่บ้านหลังนั้น ที่เติบโตมา แต่คราวนี้พอถึงเวลาที่เราจะต้องมาเปลี่ยนละย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ จริงๆก็ต้องบอกมีข้อดีของการที่เราเคยอยู่บ้านมาก่อน แล้วก็ทำให้เรารู้ตอบโจทย์ว่าเราต้องการบ้านแบบไหนพอดีตรงนี้เป็นที่เปล่า แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของภรรยาก็อยากให้ย้ายมาอยู่ที่นี่ เราก็เลยต้องเริ่มทำกันบ้าน แล้วก็หาแบบบ้านที่เราชอบ นะครับ แต่ว่าที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวผังบ้านด้วยว่าผังบ้านเนี่ยมันอยู่มุมไหนอะไรยังไงบ้าง เราจะต้องวางบ้านอยู่ตำแหน่งไหน เพื่อที่จะดูพื้นที่ใช้สอยได้เหมาะสมครับ แล้วก็ได้มาคุยกับคุณปุ้งนะครับ ว่าเรามีแบบบ้านประมาณนี้ให้ทีม Pichayamongkol ช่วยออกแบบนะครับ ซึ่งก็ ออกแบบมาได้ถูกใจนะครับ ก็อาจจะมีการปรับแบบบ้างนี่เป็นเรื่องปกติตามความต้องการของลูกค้ากับคนออกแบบครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เรายังคุยกันขำๆกับคุณบีนะครับว่าเจ้าของบริษัทเองเนี่ยที่คุณบีเขาได้โทรไปคุย แล้วหนึ่งดูมีความ เป็นกันเอง แล้วก็ให้มีโอกาสได้การสื่อสารกันถึงความต้องการของลูกค้า แล้วก็หลังจากที่เราได้ไปคุยกันที่บริษัท ก็รู้สึกว่า บริษัทนี้น่าเป็นบริษัทที่เราเลือกได้ถูกต้อง แล้วก็น่าจะเป็นคนที่มาช่วยดูแลบ้านเราได้ดีครับ ก็หลังจากที่ได้เริ่มลงมือสร้างบ้านครับ ก็ได้คุยกับทีม Pichayamongkol นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเราเคยอยู่บ้านหลังหนึ่งมาแล้ว เราก็จะ รู้ว่าบ้านหลังใหม่ที่เราอยากได้เนี่ยไลฟ์สไตล์ของเราเป็นอย่างไรนะครับ การใช้ชีวิตต่างๆ การอยู่ชั้นล่างมากกว่าชั้นบนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยอยากได้พื้นที่ชั้นล่างที่มันอเนกประสงค์ แล้วก็เป็นเวลาส่วนรวมของครอบครัวกันนะครับ ก็หลังจากสร้างเสร็จเราก็ได้มาดูบ้านเรื่อยๆนะครับ พาลูกๆมาดูก็ทุกคนก็ happy แล้วก็ตื่นเต้นนะครับกับบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ได้พื้นที่ในฝันอย่างที่เราอยากเป็นนะครับ เป็นบ้านที่ สวยแล้วก็มีการออกแบบนะครับ ทั้งในแง่ของการทำ Interior Design ก็ต้องขอบคุณทีม Pichayamongkol ครับที่ช่วยติดต่อให้ แล้วก็ช่วยดูแลจนจบครับ จนบ้านนี้เสร็จสมบูรณ์ครับ ก็ต้องขอบคุณทีม Pichayamongkol มาด้วยครับ
สร้างบ้านทุกหลังอย่างมีคุณภาพในทุกขั้นตอน ควบคุมงานโดยวิศวกรมืออาชีพทุกหลัง ด้วยแนวความคิดในการส่งมอบบ้านที่สมบูรณ์ที่สุดให้กับลูกค้า ครอบคลุมทุกเรื่องการสร้างบ้านอย่างใส่ใจ งานเนี้ยบ จบไว ไม่บานปลาย Pichayamongkol Construction